Hôm mua nấm ngọt không? Hả? mua nấm ngọt không? Nấm ngọt nghe Nhấn à, nó vào bàn đi Nấm <laughs> ngọt Hả? Nấm ngọt khung mua không? Tại khắc bàn đi đi đâu không mua nấm ngọt Hương Bèo nhấn rồi Nấm bàn không? Kông khôn đấy Đấm nấm đấy Đấm nấm đấy cơ đấy Bộ tông kông khôn Kông khôn đó đấy Mua hay kông khôn bây xì? ดำมันช้าคำดำหน้ากอกกลโชว์สเต็ปให้เบิ้งเด้อดำหน้านี่อ่าไอ้นี่ไอ้ผ่านมาหลายเจ็บลายเลยดำให้ดำหน้านี่หัวหหนนรเรียบมือหนีบดเลยไอ้มันนี่ก็นนได้นะนี่ โอ้ยังคือเก่าเนาะบุลืมเนาะลำนานีาน่โอ้นึกว่าสีลืม่มอยู่ đ â นี่ขัดน้าหลายโพด แข่งแล้วนะคนน้ำหนีนี่ พี่น้องเนาะตัดภาพบรรยากาศมาทางพี่บัดทีนี่พี่น้องเลยเนาะกองก้นก้นมันบ่าฉันบอกอยู่เมื่อวานนี่ว่าดำหน้าบ่ให้กองก้นเด้อว่าฉันเนาะทางนอง้องสอนโอ้โหเฮ้ยคงเด็ดห่วยวอา อันไหนมันอันว่าสรุปแล้วเอาเล่าเทิงหรือว่าเอาคนเวียดเนาะมาลำหน้าซอยนี่พี่น้องเลย <c oughs> เอา้าเนาะก่อนอื่นเอ้อกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะโมเพลินมัตสุขูสุคนเมื่อนี้ทางบ่อจันทร์กาเดินทางมาแต่เยี่ยมทางตุพอเรียบร่อยเนาะเพียงเนาะตัดภาพบรรยากาศมาทงให้ทงหน้าบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยพี่เนาะกำลังดำหน้ากันอยู่ทางน้องสอนพี่น้องเลยเนาะ ออตอนเที่ยงเที่ง,งมมีแสงแดดด้วยมือนี้พี่น้องเลยเนาะอากาศดีดีอากาศดีด <c oughs> เหมาะกับการดำน้ให้หน่านูา้นมือน,นี้พี่น้องเลยพนแบบโปรยปลายโปรยปลายนิดนึงเนาะอากาศดีครับมือนี้พี่น้องเลยเนาะพอดีพ่อจันก็นมาส่งนำ้ำส่งทาน้องพกนกนเนาะยังได้บาทนี่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ยเนาะมันก็ต้องมีหมอลำเรื่องหมอลำหลอกด้วว่าพังแต่เก่าเนาะอันนี้รถพากันพังแต่เสียงเวียดเสียงแก้วอ่ามาได้เด้อแบบนี้โอ้โหโอ้ลำหน้าก็เป็นเนาะเจ้าก็ได้เนาะ โอ้ดำหน้าบ่ได้นอนได้หันพี่น้องเลยดำหน้าเทียงหน้านั่นซ้าอันนี้เนาะเออคือเขาเบาบุญเขา,อ,าอินพันดนํานี่นอนแมบไปอันนี้เราเห็ดมึงเด็ตั้งสุดุสาบลาบโอ้ผูทั้งนั้นก็เเยียบทั้งนั้นพี่น้องเลยไก่เนาะได้จังไห้แล้วนี่ได้จังไห้แล้วมือนี่ได้ให้เดียวนี่ไปจักอันนี้

สบายดีเนาะโอ้อากาศดียมมอนีเนาะบเห็นแสงแดดแสงรมเลยมาอนีพี่้องไมีเตอผลเนี่ยแล้วสิต๊ะำหัวบาทนี่โอ้คับแห้งโลดแห้งูบีน้ามันอี่น้ำมันนี่นะลมหานี่กับลงหานี่เกิบดแล้วเออซ้ำตัวตะก้าเนี่ยเกิดบดได้หนีเนาะใช้จรคือ คนวงคนงานผมมีจะคนบ่หนิบ่ใครคนมากบ่หนิย่านมาล่ะข้อกระเทินกระเทินยังดูดใส่เราเลี้ยงนี่ี้ก้อนสัตว์ตายเหยียดดูดน้ำเหยดโลดอดเจ็ดมันมันบุเรียวได้เขาเรียกว่าอยู่มือนีกระไรอิ่นเพิ่นมาแล้วเลยเห็ดเขเรียกว่าขี้ก้อนมาสั่นดูดเอามนนองลายอยู่อื่นเนาะอื่นไ้มาเนาะไอ้มาสักสองมือนี่ก็แล้วหรอก ช่ำเราแล้วเย็ดดินหดหัวอยู่บอได้ได้หมูผู้ม,มันเคียวป้า่แล้วนี่พี่น้องเลยโถโองามเนาะเข่าเราโอ้อย่นลูนกาคนนาะอืดัคเนาะออโอ,โอ,อยหญ้าบอ่อเน,ะนาะคือเข่าทางไห,หนาลุมพ,พนน่นผูเออทัชน้อง่าอเอา

năm ngón nha à, nhắn nó bạn đi Năm ngón, ngón không mua không tại khác bà đi khi đâu không mua nó ngón không đều ai nhắn không à lâu ban làm ban à làm ban đi không ban không Để à má má mất kinh nằm con kinh nằm kinh này con ôi Mình khẳng đi, chắc là người mình khẳng đi hay này Ồ, bố khẳng Mình đi เออเจ้าใช่น้ำลายพอดมันแข็งของจริงแล้วมันต้องให้น้ำพอดีพอดีและไทยให้กี่ก้อนขี้ทายไงโอ้าขาดมุ้นบัดผุเออโอ้ยพี่น้องลยเนาะทายสบายดีสบายดีเนาะทางน่อง A soan vẫn phi dung này nó no, tật tay sau phút bơi mày yêu malay la loi phi dung này nó kính khảo ngân tay sau phút kính khảo ngọt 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 kính khảo à. ngọt kính à, khảo ngọt kính khảo ngọt kính khảo ngọt kính ngọt kính khảo ngọt kính khảo ngọt kính khảo cà phê khảo ngọt <laughs> ăn hey, tôi đàn chào oh, đi. No, no. Bên em đây sếp, sếp này qua chẳng đây. Ôi, sao Việt đi. Oh, Ôi, lại mà, này, cái này, <laughs> mà, oh, xẹp xẹp Nó. Không, <laughs> à, à, nhưng mà nó phạc đi.

เมีนำแชร์แล้ได้นี่ดูดมาตัวนี้ <c oughs> ปิน้นเอ่อชัยปิ้นคว้าเมื่อก่อนนี่พี่นอ้องเลยเออดำสอ,อ,องคนก็พอเอ่อกองก้นก้นมั่น,เ,นเดียวแต่ดังลเลยนี่พี่นอ้องเลยให้นี่ายนี่ดูดให้นี่แข่งกระต้นพอดีนี่ให้นี่มีให้ตะการเป็นน้อยลงไปนี้ช้ำตัวนี้เลยเบิดมันนี่เนาะตะการแล้วแล้วมึงก็ดูดสชพุทธอ๋อเอราะนี่น้ำจากคนไหนเพอเผื่อิเบิดเนาะมันก็ เมุดแล้วนามควาเท่าได้ hay น้องสนก็บอกอยุกพอแหงแล้วโดนาวนึงจันปลาลําคว้าแต่รอดแล้วแบบนี้เนาะปล่อยปลาอยู่ให้นาเลยเนาะนีเลยปล่อยปลาได้กินปลาเลยเอาหมดเลยปลาเจ้าแล้วก็ปล่อยไม่อ้าวเด้อหนิถ้าดูดไม่ต้องได้เกินะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดให้เนาะ โอ้เผื่อบดเจ็ดไฮนี่บดโตแบบนี้ว่าเด้อตกลงมาในเด้อขอฟ้าขอฝนดเด้อนี่พี่น้องเลยเนาะตองเบิ่งมาแรงอยู่แล้วได้อยู่ดอกมืออื่นนะ่ะบิดมือให้ดูดเิ่นมันเอาเอาอันนั้นขังเอาบ่ให้ปลาขึ้นน้ำได้จักไหนนะสามทีห้าหนึ่งสองสามสี่คุ้งคุ้งปลาตกก็ได้คุ้งไหวุฒิใหม่เลยลำฮอดคุ้งพุ่นก็ได้แล้ว ตลาดน้ำไก่แน่ะคล้คองกันกัิเอาผมกันแล้วเข,ข้ขาันเนาะกินนไปยังไก่นชอนเช็ดปุแมลงเนาะมันดำเนี่น <c oughs> ไปเหยียบกันไปช่มันกัดัวไว้แล้วนี่ไก่ลาย เนาะเป็นนี language, ่ได you know, you know, ้เนาะดำให้ดำหน้า no, ั้งแรกบ่นีพว่นอี้ั้งแรกในชีวิตเลยดำหน้านาะแต่กระลำเป็นอยู่เนาะกะจะเอาลูกเอาเมียอยู่ทั้งนี้ได้อยู่บ่กะคิดคิดว่าเม่อใดเนาะได้ครับโอ้เฮียนนี่เด้เห็นดวงเห็นดำดำได้เด้ยนี่พี่ต้องเห็นเนาะดำให้ดำหน้าเป็นแล้วสำนึกก็ได้เนาะผ่านนี่แหละ บได้ยากยังมากมายดอกทําให้นําหน้าก็ได้มันก็สิมีซํานี้ละไถดําแต่ว่าสิเมื่อยแน่เลยเนาะหน้าหลายเป็นที่ไดโทถามตุ๊ฟงตุ๊พ่ออยู่บ่เพิ่นอยู่ผู้เดียวว่าเป็นที่ใดเนาะก็คือเก่าแล้วแหละติไปไหนมาดิน้ําแนมือเศ้านี่เคยล่าเคยดีลําหน้าซอยอยู่บ ได้จกกาะกกเพิ่นดำเชาากกได้เพี่องเราคือบว่เอินเราอยู่น้ำเราเจ็บตีนเจ็บตีนตีนกับพเพลิ์เว้ยมาบ้านเนหะ็นเจ็บนั่นเจ็บนี่เนาะ <c oughs> เออบุได้เนี่ยนี่ <c oughs> <c oughs> เออ้ยเพื่องเราเอา <c oughs> เอานาะมือนี่เป็นมือแรก ของน้องซอนเพิ่นตื่นจะทรงจะเศร้ามือ่อคืนนี่เป็นนี่นอนรับดีอยู่บ่นอนรับดีเยู่มือเรงสิ่รับดีกว่าเก้ามือเรงนี่เ<อ>านาะเมือม่อยคลอยเฮ็ดไปไปนี้แล้วน้องเลยเนาะกลับมาได้ไวเร่งรีบแล้เนาะดำแล้วให้นี่กับขึ้นกินเข่าเด้อยไอซื้อปิ้งไก่เซโนโมาให้พี่น้องเลยเนาะปิ้งไก่เซโนฮะ Lết bèn gà ni ha Lấy yêu cây theo ni lai <laughs> yu. In lết bèn nhưng mi cây chứ nhân cây. Lết bèn cây. Lết bèn khắc lấy quá sạp nha. lấy. Cá vào chi <laughs> yu chực cá khít. Leo cơ mưa, leo cơ mưa. <laughs> mưa. Leo cơ mưa, leo cơ mưa. ออสออลี่ยดอืเนาะ1 2งนว่าเด้บางอื่นยังเห็นทางบาบุญพ่นทุคนงานมาเพิ่มอีกนี่มาโดนนะสามชีคนออกมาเลยเมาหุม่มยุมย่มยุบมยุ่ยุยช้รถมันจังไวเออมาแล้วหลายคนกับมาเลยอันนี้เห็ดชองชามคนมันก็คือเก่าแล้วมานั่ง เงาคนนือเกาขันไร่คนกับไทยเมียนละกกมื่ปนปล่อยน้ำแล้วก็ดูดน้ำไทยถ่าเลยตื่นเช่ามานี่หนึ่งสองมัต้องเห็นไร่น้ำนะไทยกะว่ามันล่ลนตามคลองที่ไทยเลยคาดมันจังโมแนนอันนี้เจ้าซุมเจ้าเห็ดน้ำไรโพดนี่มันแข็งนาคอยน้นต้องสูตรมันต้องพอดีอุตัวพอดีขัวเนาะ ส,สี่คนหาคนเอิอน้นผนมาแล้วนี่มันบได้หน่อยได้หน่อเออหนึ่งสองสามสี่ยางหน่อยก็ได้สี่หาให้ขึ้นไปนจ๊ะโอเคได้อยู่ดอกน้ำดูดเน,นมันหลยอยู่บ,บ,บุบง่ายแบพอดีแล้วนี่เบิดน้ำแน่นองพอดีเบดดิ้ลได้ในไห,หน้าเพื่อตะกงตะกะอีกเอ้อยเนาะ พ่อเล้ยกับ่อล้ยเนาะเอามาหน่อยพอดีเพิ่นคือเก่าแล้วมันเริ่มแข็งนี่จะชวนค่อยเบาเลยอืมอ่าพี่น้องอยบารชิลงซอยเพิ่นบัดบม่มีคนจับกล้องให้ช่ำบดนี่ถ้ายกล้อง,าง,างามาก,ก่อนเนอะลำซอยนีงง่โอ้โหบุรีดำหน้าแต่โดนได้ดีพี่น้องยสามปีเลยบุรีดำหน้า,า,น,านี่ เฮ้ยนกเคยด่านี่บ่ได้บ่ได้เรื่องเล่าเคยด่านี่คุณช็อตชะซื้อนาะเดินปบมือเลยปบมือแล้วเราเจ็บเตท้าเราเจ็บขาเราอ่ะเออกระชิบกระชิบมากหอมกว่าเป็นแผนนะน่ะเป็นแผนการชื่อนะน่ะอือวาดนี่ยังบ่ได้เป็นยังวานหางดองอยู่ดิอือเป็นการ อุยากกันดำน้านนี่เชียงเมียงหนะนี่โอ้โหได้โบได้บบได้เต้ใสข้อมแขกให้เจ้าลงลุมให้เจ้านอนความอยู่เท่ง้าโอ้ยนาะอารมณ์ดีสิเด้กเนาะเออกีว่าเ่น ชี้ศอกที่มองพี่น้องเลยคือชีผมเป็นยังเลกสั่นนี่ผ้าเมื่อยเราพี่น้องเลยเนาะมาลงซอยเพิ่นก่อนเสียจักกกสองกกพี่น้องเลยม่ได้เด้นี่ น้ำหน้าเพิ่นสีให้กองก้นบได้ให้กองก้นได้ดำนับได้ดำนี่ไดยก็ได้บบชต้องกองก้นกองก้นได้บวให้กองก้นไปสิดำดดมันช้าคำดำหน้ากองก้นโชว์สเต็ปให้เบิรงเด้อดำหน้านี่อ่าไดา้นี่ได้ผ่านมาหลาย chip lila lam hai hay nani na này. Ủa, mưa này, bớt đây bay nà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 y đấy này ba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 y này ขัดน้ำมลายพอดแข่งรู้วนะคนน้ำหนีไงดำหน้าเลยแพ่เสียเป็ดแล้วเลยต่อให้ก้อนโลดมัดหนึ่งหน้าหน้าหนิ ล้อลงเลยอูปาเลยกูบูแท้นอนกตอกลองกูป <c oughs> าสงวัดัวเี้งนะตายสันางปาโอ้ย <c oughs> ไปดำช้ามันก็นแข้งเนี่ยนานาหนำลายต้องดำไ,ไว้ เิน้ <c oughs> อกงเยอาให้มุ่มด้วยให้เจ้าแมนดกาโากาศแบบนี้นี่พี่น้องเย้ยสามปีเลยเลย สามปีรอบสามปีลำนานี่นี่ยังบูลืมอยู่ quay làm nà nhà ngắn tiêu เป็นแผนของการของเราชื่อเห็ดเจ็กเก็บขาเก็บขี็ีคนเพิมหาหน้าแล้วอนนีเพมเดินไปด้หน้าเด้อ กำลังใจกับนกซ้อนไงกนลังเลยยังหลอกหลอกแล้วบาดจับมันจิหลอกแบบใดด้วยคนหลายันน้ำหนูจะม่จับผิีหลอกไฟ ก้หลอกบ่ยันมันป,นนปนบตวทนอ่จงกเลยไปมันลาบ่คนคนคนหลอกกับพี่หลอกไงเจ้ายันตัวไรแกนคนบ่พี่หลอกนี่ยมายันบ่มาเนาะมวนเนาะดำนานี่กะขักเลยหนิเ้แล้วอดาอดาบนี้ ข้าวโ้น่อยตอนี้เดียหุงเยอีกานไปก่อนเดี๋ยวอปดูดูุกข้าวให้น้องคนฮัดจำหน้าไว้เอาได้เลยเคื่อนมาเปันโคกน้อเพื่อวมาเนโคกดูว่าเปไนอไรอเนี้ยคนลาลุงเออโกอจ้ะเดี๋ยวจะหักแข้งเนี่ยบังโคกบริสุทธินะ Hả? <tôi nói> Để เ่าทถอแป๊บเดียวโอยหายคอยรั้มคอยว่าวอยู่เอาอีกปูนัดลำหางดีน้องบาวบุญเพื่นนี่พี่น้องเลยโอ้ออหางให้กว่าแขกต่พามหงับคล้องมันเข่าอ,อียออ Hoa chung ngoài lều, hoa lều, hoa na hang hoa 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 Mọc hoa bớt hoa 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 จังเบิงส้มกันอีกอขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามได้เบิงส้มเนาะ,ะคลิปนี้ก็มาดำให้ดำหน้าซอยกะยังนี่แหละพี่น้องเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดให้นอกเขามาดำเต็มที่อีดีกะประมาณช่องซัมเมอก็แล้วหรอกพี่น้องเลยพังเบื้องมืออื่นให้ทางบ่าวบุญเพิ่นเอาข,ขอาคนมาเพิ่มอีกจักสี่หาคน แล้วก็สิพากันดูน้าดูในในนองสะนี่แลหละให้มันแล้วเนาะอ่าแล้วแล้วก็แล้วพี่น้องไอ้มีแต่หาลกหย่าลกตองงามได้เข่าพี่น้องเด้อเนาะผู้เขียวทำให้ทำหน้านาะ,ะข้าเดียวเห็ดให้เห็นหน้านี่พี่น้องเลยอ่ากัอ่าขึ้นน้ำดินผ้าอากาศและเนาะเข่าสีเขียวสีง,งามก็ได้ไก่กระไรพี่น้องไงเนาะพอโท้ หยุบหยุบยุบยุบโอ้โหฮ่าอ่าสังเดกับบึงส้มน้ำกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ขอลำลาเพียงสานีก่อนพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีเด้อบัดสุขสุขคนเจอกันใหม่เด้อเนาะไป